สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub ดอท คอม นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำน้ำนมข้าวโพดนะครับ จากเครื่องคั้นน้ำผลไม้แยกกากระบบเกลียวเดี่ยวแนวตั้งรอบต่ำยี่ห้อ HD cooksense นะครับ ในการทำน้ำข้าวโพดเนี่ยไม่ยากนะครับ ท่านไปซื้อข้าวโพดดิบมาจากตลาดนะครับ แล้วก็มา หั่นหรือว่าฝานให้ได้เมล็ดเฉพาะเมล็ดข้าวโพดนะครับ แล้วก็คราวนี้เราก็เตรียมพร้อมที่จะมาทำน้ำข้าวโพดกันแล้วนะครับ เป็นข้าวโพดสดๆนะครับ ไม่ต้องเอาไปต้มเลยนะครับ สำหรับเทคนิคในการทำน้ำข้าวโพดให้อร่อยและหวานหอมเนี่ย ท่านควรเลือกซื้อข้าวโพดที่สดๆใหม่ๆ ซื้อมาแล้วทำทันทีเลยนะครับ จะได้ข้าวโพดที่น้ำข้าวโพดที่อร่อยมากนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบเครื่องแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำน้ำนมข้าวโพดกันเลยนะครับ เราเริ่มมาทำน้ำนมข้าวโพดกันเลยนะครับ วิธีการเราก็ตักข้าวโพดนะครับ ทยอยใส่ไปในเครื่อง HD cooksense นะครับ ค่อยๆตักแล้วใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นว่าน้ำนมข้าวโพดเนี่ยเริ่มออกมานะครับ โอ้สีเหลืองสวยมากนะครับ กากข้าวโพดที่ออกมาก็ค่อนข้างที่จะแห้งนะครับ ปริมาณข้าวโพดที่ผมนำมาทำน้ำนมข้าวโพดในครั้งนี้ผมใช้ประมาณ เจ็ดฝักด้วยกันนะครับ หลังจากที่ผมใส่ข้าวโพดช้อนสุดท้ายลงไปแล้วเนี่ยก็ปล่อยให้เครื่องเขาทำงานเพื่อลำเลียงกากค่อยๆลำเลียงกากออกมานะครับ แต่ในครั้งนี้ท่านจะเห็นว่ามีน้ำข้าวโพดเนี่ยติดค้างอยู่ในเครื่องนะครับ เราก็ใช้ น้ำกรองหรือว่าน้ำต้มสุกนะฮะที่ทานได้นะครับ ก็เทลงไปได้เลยนะครับเพื่อให้ไปไล่น้ำน้ำนมข้าวโพดที่ติดค้างอยู่ในเครื่องนะครับออกมานะครับ เมื่อเราเห็นว่า กากข้าวโพดไม่ลำเลียงออกมาแล้วนะครับแล้วน้ำข้าวโพดน้ำนมข้าวโพดเริ่ม ไหลน้อยๆหรือว่าหยุดไหลแล้วก็ปิดเครื่องได้นะครับ นะครับ
อยากกินอะไรคะ
ก็จะเห็นว่าเราจะได้น้ำนมข้าวโพดที่ ในประมาณสัก แปดถึงเก้าร้อย ซีซี เลยนะครับ แต่วิธีการเนี่ยยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ท่านจะต้องเอาน้ำนมข้าวโพดที่ คั้นออกมาได้เนี่ยนะครับ เอาไปต้มนะครับ ไฟอ่อนๆ ต้มให้เดือด ระหว่างต้มเนี่ยท่านก็คนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วสังเกตว่า น้ำนมข้าวโพดอยู่ระหว่างในในการต้มเนี่ยนะครับ ว่าเข้ม มากหรือน้อยเกินไป ท่านก็ใส่น้ำในปริมาณที่ตามใจชอบนะครับ หรือว่าจะผสมเกลือนะครับไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้รสชาติเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับ ท่านก็จะได้ทานน้ำข้าวโพดสดๆด้วยฝีมือของท่านเองนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ